Pattern W ค่ะหรือ W ของเรานะคะ ตัว M ง่ายๆเลยก็คือยอดเท่ายอดนะคะ เราเรียนแล้วเราต้องรู้เลยว่าหุ้นที่เราดูอยู่อะออก pattern อะไร สวัสดีค่ะไข่เจียวเองค่ะ วันนี้เจียวก็จะมาแนะนำนะคะ การวิเคราะห์หุ้นผ่านกราฟเทคนิคแบบง่ายๆ แน่นอนว่าการดูกราฟเทคนิคเนี่ยเป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมนะคะ ในหมู่ของนักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นเนาะ โดยแนวโน้มหลักๆของเขานะคะ จะมีอยู่สามทางค่ะ ก็จะมีหุ้นขึ้น หุ้นลง และก็หุ้น sideway ค่ะ ตัวที่ถือว่ามีปัญหามากที่สุดแล้วกันนะคะ ก็คือกรณีหุ้น sideway ค่ะ เรามองไม่ออกว่าเอ๊ะตรงไหนคือ sideway กันแน่นะคะ ในคลาสเรียนนะคะเจ๊ก็จะแบ่งประเภทของหุ้น sideway เป็นภาษาของตัวเองง่ายๆแล้วกันนะคะหนึ่งเลยก็คือ sideway ในรูปแบบของตัว M ค่ะอ่าตัว M ให้เราจินตนาการตัว M ขึ้นมานะคะ ตัว M ง่ายๆเลยก็คือยอดเท่ายอดนะคะสองเลยนะคะก็เป็น pattern คล้ายๆกับตัว M เลยคือกลับด้านเป็น pattern W ค่ะหรือ W ของเรานะคะ คือการ sideway โดยทำฐานเท่าฐานนะคะ ฐานของเขาจะเท่ากันนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งรูปแบบของหุ้น sideway นะคะ แล้วก็ก็จะมีหุ้น sideway ในรูปแบบของสามเหลี่ยมนะคะเจียจะแบ่งประเภทของสามเหลี่ยมเป็นสองรูปแบบก็คือหนึ่ง sideway แบบเครื่องหมายมากกว่า และ sideway แบบเครื่องหมายน้อยกว่า sideway แบบเครื่องหมายมากกว่านะคะ ด้านซ้ายมือของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะกว้าง แล้วก็สวิงตัวโดยใช้กรอบที่แคบขึ้น คนที่เล่นการ sideway ในรูปแบบของเครื่องหมายมากกว่าเนี่ยนะคะ ก็จะรู้สึกอึดอัดนะคะ เพราะว่ากรอบการสวิงตัวของมันเริ่มแคบลงเรื่อยๆ เก็งกำไรแบบยากนะคะ มีรูปแบบการ sideway อีกรูปแบบหนึ่งคือเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ก็คือซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นกรอบแคบแคบๆถูกไหมคะ แล้วก็จะสวิงตัวกว้างขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ค่ะกรอบการตีเนี่ยเราจะใช้ trend line ในการตี และปัญหาก็เกิดก็คือเราไม่รู้ว่าเราจะตีตรงไหนถูกไหมไม่รู้จะตีจากยอดไปยอดหางไปหางหางไปหัวหัวไปซ้ายซ้ายไปขวานี่คือปัญหาทั้งหมดของคนที่ใช้งานกราฟเทคนิคนะคะ นี่เป็นคอร์สกราฟที่สำหรับมือใหม่เลย แน่นอนแหละจะจะเริ่มจากศัพท์ง่ายๆ อย่างเช่นเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนเห็นภาพให้ทุกคนเข้าใจ จากนั้นเราจะลงมือทำนะคะ โดยการตีกราฟตีเส้นเราจะมีเทคนิคให้มีจุดที่แน่นอนตายตัว ถ้านักลงทุนเรียนแล้วเนี่ยต้องรู้ว่าหุ้นตัวนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นขาลงหรือ sideway ยกตัวอย่าง หุ้นเกากำลังบอกนักลงทุนตอนนี้เลยก็คือ pattern sideway ที่เป็นรูปเครื่องหมายน้อยกว่า อย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีจุดบอกนะคะ หรือหุ้นที่เป็นแนวโน้มขาลงอย่าง เค ที บี แนวโน้มขาขึ้นอย่าง อี พี จี Pattern Sideway เครื่องหมายมากกว่านะคะหุ้น HANA แล้วก็ Pattern W หุ้น Advance อย่างเงี้ยนะคะ นี่คือกรณีเคสที่เราเรียนแล้วเราต้องรู้เลยว่าหุ้นที่เราดูอยู่อะออก pattern อะไร นะคะ นี่คือจุดสำคัญนะ เพราะว่าถ้าเรามองกราฟไม่ออกเราก็จะเทรดยากเก็งกำไรยากแล้วก็ไม่รู้กรอบนะคะ ถ้าเราได้หุ้นแล้วเราก็จะมองแนวรับแนวต้านต่อนะคะ ดูจุด take profit จุด stop loss พอเรารู้จุดชัดเจน รู้แนวโน้มชัดเจน จุด stop loss จุด take profit เนี่ยมันจะมาโดยอัตโนมัติ นี่คือความง่ายของกราฟเทคนิคนะคะ และในคลาสเนี่ยเราไม่ได้เรียนแค่กราฟนะ เรายังมีการวิเคราะห์ความผิดปกติของ volume นะคะ การดูปัจจัยพื้นฐานควบคู่กันไป รวมถึงใครที่ไม่เคยเทรดออนไลน์เนี่ยสามารถเทรดออนไลน์ได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นผ่านคอมพิวเตอร์หรือผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ เรียนกับเจ้าของโปรแกรมเนี่ยรับรองว่าคุณได้ประโยชน์อย่างมหาศาลแน่นอนเลยค่ะ ต้องบอกว่าคอร์สเนี้ยรวมทุกอย่างแล้วคุ้มค่ามาก แล้วเจอกันสดๆในคลาสเรียนนะคะ บ๊ายบาย